สนับสนุนโดย บริษัท เจียมพัฒนาฟู้ดแอนด์เบเวอเรจ จำกัด
ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับท่านประธานกรรมการบริษัทเจียมพัฒนาฟู้ดแอนด์เบเวอเรจจำกัด คุณจันเพ็ญเจียมสมัยครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาต พี่จันเพ็ญนะครับเรียกว่าพี่เล็กเลยแล้วกันนะครับ ผมทราบมาว่าส่วนหนึ่งของของการที่เราจำหน่ายผลิตภัณฑ์เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย มีการทำบุญกันเกิดขึ้นด้วย ไม่ทราบว่าเป็นโครงการอะไรครับ
ตอนนี้เราก็มีโครงการร่วมกับสมาคมสุนัขแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ในการช่วยเหลือน้องหมาจรจัด
ครับ
ค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งของรายได้ที่ได้จากการขายสินค้าของเรานะคะ คือ วี ซี เอช Barcelona เนี่ย แล้วก็ตัว FortDor
ครับ
ค่ะ ก็จะถูกแบ่งไปทำบุญร่วมกับสมาคมในโครงการนี้นะคะ ก็อยากจะฝากเรียนเชิญนะคะ ร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ
ครับ
ในส่วนของช่วยเหลือน้องหมาจรจัด
ครับ
ร่วมกับสมาคมสุนัขแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ ร่วมกับเราในการแบ่งปันส่วนเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยเหลือน้องหมาที่ลำบากนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการทำดีถวายแด่พ่อหลวงของเราด้วยค่ะ
ครับผม
When I'm in Spain, I always drink FortDor and Vichy Catalan. I take this, I drink always this kind of water because I feel much better. I, I taste many, many kinds of uh, water, but I found FortDor as the most softer and I feel much better.
เราก็ได้ทราบถึงที่มาที่ไปนะครับของผลิตภัณฑ์น้ำแร่จากประเทศสเปนนะครับซึ่งดื่มแล้วก็สดชื่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับก็เข้าโครงการนะครับในการช่วยเหลือสุนัขจรจัดด้วยนะครับก็เป็นการทำความดีถวายพ่อหลวงอีกอย่างหนึ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่เรามาร่วมทำความดีถวายพ่อหลวงกันเยอะๆนะครับ
โอเค น้ำแร่ แบบสเปนเนี่ยเหรอ ไม่เยอะนะคะกินน้ำยาได้สวยนะ ขอบคุณค่ะ They said to get good complexion.
ทางมูลที่บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการต้องขอชื่นชมและขอขอบคุณการร่วมทำความดีของบริษัทน้ำแร่ FortDor และ วี ซี เอส บาร์เซโลนาที่ส่วนหนึ่งของรายได้เพื่อที่นำมาบริจาคให้กับมูลที่เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการที่จะดูแลและรักษาน้องหมาต่อไป และขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะคะ องค์กรต่างๆที่มาร่วมกันทำความดีเพื่อถวายแด่พ่อหลวงของเราค่ะ
ปัจจุบันปัญหาสุนัขจรจัดและสุนัขพิการ ได้กลายมาเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่มีเพิ่มมากขึ้นในสังคม ด้วยเหตุนี้สมาคมสุนัขแห่งประเทศไทยจึงได้เข้ามามีส่วนช่วยเหลือเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดและสุนัขพิการ นอกจากนี้ บริษัทเจียมพัฒนาฟู้ดแอนด์เบเวอเรจจำกัด โดยคุณจันเพ็ญเจียมสมัย ที่นำรายได้จากการจำหน่ายสินค้าภายในเครือ มาช่วยเหลือสุนัขเหล่านี้ เพื่อแก้ปัญหาสุนัขจรจัด และทำความดีถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว